กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Star Wars Battlefront สอง นะครับ ซึ่งเขากำลังแจกฟรีใน Epic Games Store อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็รับฟรีถึงเวลา ห้า ทุ่มของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตามสภาพที่เห็นเลยคือจะเป็นแนวแบบสงคราม สอง ฝ่ายยิงกันอะไรเงี้ยครับ สามารถใช้ซิธกับเจไดได้ด้วยนะ เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในเกมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเนี่ย มันจะมีคำว่า connect อยู่บริเวณนี้ครับ เห็นเมาส์ผมใช่ไหมอ่าถ้าเกิดอยากจะเล่นออนไลน์นะ จะเป็นต้อง connect ตรงนี้ก่อนครับ แต่ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ไม่มีปัญหาเนี่ย มันจะ connect อัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเราต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ทีนี้ไปดูโหมดการเล่นบ้างครับ มันจะมีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกัน คือ multiplayer ก็คือแบ่งฝ่ายจำนวนมากเลย ก็คือมีตั้งแต่ สี่ คนถึง สี่สิบ คนนะครับ แบ่งฝ่ายกันยิงกันในสงครามขนาดใหญ่นะครับ ต่อไป co-op ก็คือเอาไว้เล่นกับเพื่อน สี่ คนนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ Single Player หรือว่าเป็นตัวของเนื้อเรื่องนะซึ่งอันนี้จะไม่ spoil นะครับท่านผู้ชมไปลองเล่นกันเองได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่น multiplayer ดูก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับ multiplayer ก็ยังมีอีก สาม โหมดใหญ่ด้วยกันครับ โหมดแรกอันนี้มันมากสู้กันในสงครามขนาดใหญ่ สิบหกถึงสี่สิบ คนนะครับ ส่วนอันนี้ก็มันไม่แพ้กันครับ คือมันจะใช้แต่ฮีโร่กับตัวร้ายอ่ะ คือใครอยากจะฝึกใช้เจไดอยากจะฝึกใช้ซิธอะไรเงี้ยเล่นโหมดนี้เราจะได้ใช้แน่ๆนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโหมดอื่นๆ มันก็จะมีแบบหลายโหมดที่เข้ามาอยู่ในโหมดนี้นะ อย่างเช่น Star Fighter ขับแต่พวก Star Fighter อย่างเดียวอะไรเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นโหมดของเกมเนี้ยจะค่อนข้างเยอะมาก แต่ที่เล่นกันเยอะจริงๆเนี่ยจะเป็นอันนี้แหละครับ Supremacy นะครับ ก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด สาม map ด้วยกันนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่เราว่าเราจะชอบเล่นยุคไหน อันนี้คือจะเป็นภาค หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม อันนี้ก็ สี่ ห้า หก นะครับ อันนี้ก็ เจ็ด แปด เก้า นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยเล่นอันไหนก็ได้ไม่เป็นไร กด play อันนี้ได้เลยครับ คำถามที่พบบ่อยมากเป็นอันดับแรกเลยนะครับว่าเกมนี้เราจะเล่นกับเพื่อนได้ไหม ได้ครับ แต่ว่ามันจะต้องลง Origin ลงอะไรไว้ให้เรียบร้อย แล้วต้องเป็นเพื่อนใน Origin กันด้วยถูกไหมครับ เออ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันใน Origin เรียบร้อยเนี่ย ก็ต้องกดบวกตรงนี้ครับ ก็จะเห็นว่ามีคนออนไลน์อยู่กี่คนและใครเล่นอยู่เห็นไหมครับ ชวนผ่านทางระบบตรงนี้ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะ ต้อง add เพื่อนกันใน Origin ก่อนนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมควรรู้ก่อนเลยก็คือว่าเกมนี้ครับเบื้องต้นจะมี สี่ อาชีพให้เราเลือกนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูทีละอาชีพเลยกันละกันนะครับ ส่วนตัวละครหลักๆ หรือว่าพวกยานรบพวกเอาหุ่นยนต์อะไรเงี้ยเราต้องเก็บคะแนนจากการต่อสู้ก่อนนะครับ เราถึงจะเลือกได้ แต่ถ้าเกิดมันมีคนเลือกอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูทีละอาชีพเลย Assault ว่าเป็นยังไงครับ สำหรับ Assault นะครับจะมี สาม ท่าด้วยกันครับ Q ก็คือปาระเบิดอ่า E ก็คือเปลี่ยนเป็นลูกซองแบบนี้ครับ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดเป็น F มันจะเป็นปืนสแกนครับ ยิงไปเสร็จมันจะสแกนบริเวณนั้น เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคือจุดแดงนี่คืออ่าเป็นผลพวงของ Assault นะครับ ส่วนปืนก็ใช้ได้นะ ยิงรัวได้ครับ แล้วก็การบังคับพื้นฐานก็แนวเอ่อ เอฟ พี เอส ที พี เอส ทั่วไปครับ แล้วก็มี Alternate เอาไว้กลิ้งด้วยนะครับ อันนี้ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะเลยครับ ไว้กลิ้งหลบเอยอะไรเอยหลบดาบของเจไดอย่างน้อยก็หลบสักทีสองทีก็ยังดีอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ภารกิจหลักของเกมนี้คือการยึดจุดนะครับ เห็นไหมอ่า ก็คือไปยึดจุดได้อะไรได้ แล้วก็สู้กับศัตรูครับ อารมณ์ประมาณ Battlefield นั่นแหละครับ เจอพวกซิธหรือว่าพวกเจไดต้องลุมนะฮะ ถ้าไม่ลุมสู้ไม่ได้นะครับ ต้องลุม เนี่ยมีโยดาช่วยอยู่ ไปไหนละ
Capturing Command Post Auric. We've captured Command Post Auric.
เอาพวกเราตกใจหมด <laughs> ยิงไม่โดนครับผม ยิงไอ้นี่เรียกดีกว่า ดูสแกนสแกน เออ ยิงสแกนดู เฮ้ย แตกซะ โอเค โอเค ใช้ได้เลย อยู่ตรงนี้ดีมากเลยเนี่ย ศัตรูไม่เห็นเรา เห็นละ <laughs> เอ้ย เรียบร้อยเลยครับ อยู่ตรงนี้ เฮ้ย ทำเลดีมากนะตรงเนี้ย ใช้ได้ ใช้ได้ บางคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมทหารตัวเดียวกันเนี่ย แต่ทำไมฝั่งตรงข้ามรู้สึกเก่งจังเลย จริงๆแล้วเกมนี้มีค่าประสบการณ์นะครับ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆครับ เราจะสามารถติดตั้งการ์ดได้เห็นไหมครับ อ่า อย่างเช่นตัวละครตัวนี้ผมเล่นมาสักพักแล้ว ก็มี skill point นะครับ สามารถที่จะซื้อ skill point ได้ ซึ่ง skill point แต่ละอันมันก็จะบวกความสามารถไม่เหมือนกัน เช่น cooldown ลดลง skill ของเราแรงขึ้น อะไรแบบนี้เป็นต้น เข้าใจอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเพิ่งโหลดมาเล่นแล้วก็เป็นไก่ให้เขาตบไปก่อนนะครับ เริ่มปกติครับ ตัวต่อไปที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือจะเป็นอาชีพ Heavy นั่นเองครับ ไปลองดูเลยกันแล้วกันนะครับ สำหรับ Heavy นะครับ ก็จะมี skill กางโล่ด้วยนะครับ แล้วก็มีเรียก Gatling แบบนี้ครับ เห็นไหม แต่พอเรียก Gatling แล้วเนี่ย เราจะวิ่งไม่ได้นะครับ ได้แต่สนับสนุนการโจมตีครับ กางโล่นิดนึงครับ ศัตรูมันยิงจากด้านข้าง เรียบร้อยครับผม อีกตัวหนึ่งอยู่ไกลลิฟต์เลยครับ โอ้ โดน snipe จากด้านซ้าย ไม่ ไม่ใช่ snipe ครับ ธนูครับผม แบบนี้ครับ ต้องกางโล่ครับผม ยิงไม่ได้เลยระยะไกล ยิงไม่เข้าเลยครับผม เออ เวลา reload อ่ะ มันจะมีเกจให้เรา reload ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเรา reload ได้ถูกต้องตามจังหวะครับ มันจะ reload สำเร็จเลย โอ้โห เรียบร้อยครับ โดน force push แบบนี้ เอาไอ้ตัวเล็กก่อนก็ได้วะ เออ มี Gatling อยู่ แต่ Gatling มันต้องรอไง มันต้องรอมันถึงจะยิงได้ครับ ด้านบนก็มี ยิงกดดันไปก่อนแล้วกัน ยิงกดดันไปก่อน พอ รอรีเลือดครับ skill มี cooldown ต้องรอ เนี่ยแหละตัวที่ถืออาวุธหนักก็จะเป็นแบบนี้ครับ เคลื่อนที่ค่อนข้างเชื่องช้าครับผม แต่ว่าคอยกดดันสนับสนุนเพื่อนได้ครับ อืมโดนข้างหลังครับผม sniper เต็มหัวเลยจ้า เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่น Officer กันแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้เล่นครับ ก็เลยขอดู Ability ก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะมีระเบิดแฟลชนะครับ มี Battle Command นะฮะเขาบอกว่าจะทำให้ตัวละครทีมเราเนี่ยสามารถทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับ แล้วมีการตั้งป้อมนะครับ ก็คือแมตช์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ผมเล่น Assault แล้วโดนป้อมยิง น่าสนใจเหมือนกันครับ งั้นก็ลุยเลยกันแล้วกันนะ
Darth Maul is here. Stay focused.
โอเคครับผม ช่วยเพื่อนก่อน
We're close.
มันต้องอยู่ในวงนะ ต้องอยู่ในวง วางป้อมนี้
Flashing turret.
ป้อมอัตโนมัติด้วยครับ เฮ้ยรีบยิงเร็วรีบ
You've secured Command Post S.
ยิงก่อนมันแตก แตกยัง ไม่ใช่ก่อนมันแตกก่อนมันกลางโล่ ไม่รู้ไปไหนละ อุ๊ย มีคนช่วยละ โอ้ มันอยู่นู่นอ่ะปาระเบิด
Watch this!
โล่หายไปแล้วมั้งเฮ้ยเฮ้ยโดน snipe อีกแล้วครับ หืม เฮ้ยระเบิดมา โอเค ตัวนี้ปืนมันเป็นปืนพกไง โอ้ โดนอีกแล้ว โดนระเบิดนะครับ rocket นะครับผม ถ้าอยากเกิดไวๆกด spacebar นะ กด spacebar มันจะเลือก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 เลย แล้วก็เลือกเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดเลือกฐานบางทีอยู่ไกล
Darth Maul is here.
ช่วยเพื่อนหน่อยฮิวไม่ใช่ฮิว
Forces are capturing Command Post Crash.
<laughs> ไม่ใช่ฮิวเฮ้ยเฮ้ย
General Grievous is here.
วางป้อมก่อน
This should help. You've captured all the command posts you need right now. I've sent a transport down to pick you up.
อือ เต็มหน้าเลยครับผม
This is your window to take that ship out.
ตัวนี้มันเก่ง ไงตัวนี้สองพันผมจำได้ ตัวนี้ราคาสองพัน <laughs> พวกไปเร็ว เขาให้ transport ขึ้นไปบนยานครับ กำลังจะมีการเปลี่ยน map ครับ ผมจำได้ อย่างนี้คือจะมีการ เปลี่ยน map ครับ
Quit mucking about and get on those L A A Ts.
ยิงอย่างยากเลย
Turret online.
วางป้อมไว้แล้วกัน โอ้ อืม เรียบร้อยครับ ผมน่ะเรียบร้อย <laughs> โอ้ เปลี่ยน map พอดีครับผม
I knew you had it in you.
Next stop, mayhem and destruction on the Dreadnought. Second your boots hit the deck, you need to track down those targets and hit them with everything you've got.
คราวนี้ผมโอ้โหกำลังจะเลือกเลือกไม่ทันครับงั้นเลือกพวกทหารตัวอื่นแล้วกันตัวนี้ก็แล้วกันแหม จะเลือกพวกเจไดเลือกไม่ทันครับผม เลือกตัวเก่งแล้วกันมาดูตัวนี้นี่มีอะไรบ้าง
Arming grenade!
อ่ะระเบิด อืมระเบิดแบบกดด้วยนะครับต้องกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Scanning infantry.
นั่นถึงระเบิดนะส่วนตัว E ก็เป็นการสแกนนะครับผม
Our forces are taking control of the objective.
F คือเปลี่ยนปืนครับ
Buy me a few seconds.
ปาระเบิดช่วยเพื่อนหน่อยไม่น่ากดเล่นเลย อีวัตใกล้ตายแล้ว โยดาไป เรียบร้อยครับ
General Grievous has been spotted.
ใครมันยิงอะไรอยู่ข้างหลังวะผมเหรอ เออผมยิงเองจริงด้วย
We're taking control of the objective.
โอเคโดนโยนโดนโดนแป๊บนึง โดนมันตั้งป้อม นายพลกีวัต
Darth Maul has arrived. Be careful, brothers.
กดระเบิดไม่ทันครับผมวางไว้ น่าเสียดาย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะตัวเนี้ยแต่ว่าแต้มมันแพงมาหน่อย <laughs> อ่าแพงมาหน่อยงั้นก็เดี๋ยวเอ่อเอาตัวนี้แล้วกันพันหนึ่งตัวนี้เหมือนเดิมจัดมา เต็มนะ <laughs> เต็มหน้าบอกเลยจังหวะนี้ ระวังเขาดูกู ต้องช่วยกันลุมครับ เออ
Gain the objective.
เยี่ยม
We've secured our first batch of objectives.
เยี่ยม
Get ready for phase two, boys.
กดดันได้ครับกดดันได้ดี ตัวนี้เลือดมัน น้อยไปหน่อยครับ
Reach the final objective, boys. Destroy it, and we can get out of here.
ไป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 กดดันได้ดีครับผม นี่แน่เต็มหน้าครับผมบอกเลยที่โดดได้ก็เอาเลยอะ กี่วัด แตก พวกเราอย่างเก่งเลย
Our forces are taking out the targets.
เป้าหมายเราคือการทำลายพวกนี้ครับ เนี่ยยิงทำลายไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดทำลายได้ก็ชนะครับ รอ cooldown ก่อน ได้ยินเสียง lightsaber แล้ววิตกจริตครับ นี่นะ ต้องลุมต้องลุม อือแตกครับผมหนีไม่ทันครับเอาลงมาเจอมันพอดีเนาะ โอเคคราวนี้มันย้าย map พอดีนะครับก็เปลี่ยนฝ่ายแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็ยังคงมี skill คือๆกันอยู่งั้นเดี๋ยวฝั่งของ Android เนี่ยผมเล่น Specialist ให้ดูกันละกัน สำหรับ Specialist นะครับก็มาในโหมดของ Sniper เลยครับคลิกขวาค้างไว้ครับส่องได้เลยครับเป็นไงโดนด้วยนะครับโดนด้วยนะเมื่อกี้ skill มีอะไรบ้าง Q ปาระเบิดครับผม E สแกนระหว่างที่สแกนครับก็จะเปลี่ยนเป็นอาวุธระยะประชิดแทนแบบนี้เห็นไหม อ่าแต่ถ้าเกิดกด F จะเป็นการส่องนะครับ นี่ดูเห็นไหม เราจะเห็นหมดเลยครับว่าใครอยู่ไหนนะครับกดได้ตลอดนะ F เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดไงเหมือนเราเป็น marksmanship อะ แล้วก็ส่องดูก่อนเห็นไหมครับ โอเคก็ skill ประมาณนี้เป็น skill basic นะครับเอาละเตรียมความพร้อมครับเราเป็น marksman ครับเราต้องช่วยจากระยะไกล พวกที่ยืนเฉยๆบอกเลยเสร็จผม โอเคครับฆ่าได้หลายคนอยู่เหมือนกันครับ ไปยึดจุดได้แล้วครับผม เราไม่ต้องไปนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะพิษ ปลาพิษมาว่ะเลือดไหลเลย หืมใครตายเดี๋ยวเหมือนผมจะโดนส่องจากที่อื่น นี่ไงมาละ อุ้ยโหเต็มหน้าเลยโอ้โหไอ้นี่สไนเหมือนกันดูการ์ดเขาสิ เอาล่ะ ตอนนี้แต้มผมพอครับ สามารถเลือกนายพลกีวานมาเล่นได้นะครับ ก็เลยเลือกเลยก็แล้วกันนะครับ มาดูความเทพของเหล่าเจไดแล้วก็พวกซิธดูนะครับ skill ครับผม E เป็นไง เหมือนในหนังครับอันนี้ก็คือเอา lightsaber มาควงครับ frame rate ตกอีกต่างหาก แล้วก็จะมีตัว F ครับผม นี่ไง เหมือนในหนังเลยเห็นไหมครับ เคลื่อนที่เร็วแล้วก็โจมตีได้ด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปหาจังหวะการทำคะแนนดีกว่า อย่าพยายามโดนลุมนะครับ เหตุผลเพราะว่าถึงแม้เราจะเป็นพวกเจไดหรือซิธเนี่ย โดนลุมก็แตกได้ครับ พยายามแบบหาเข้าข้างหลังเลยอะไรอย่างงี้ ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าโดนลุมก็ไม่ไหวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสรุปโหมดนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับมี สี่ อาชีพให้เราเล่นเก็บคะแนนนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมจะชอบ Assault ที่สุด ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เล่น Sniper หรือว่า Specialist แล้วทำคะแนนค่าได้เยอะสุดก็ตามนะครับ ส่วนด่านนี้จะเห็นว่าไม่เหมือนด่าน Tatooine หรือว่าด่านที่แล้วนะครับ เพราะว่าด่านที่แล้วเนี่ยแบบมันกว้าง มันเลยจะมีแบบว่าเรียกเครื่องจักรด้วย แต่ด่านเนี้ยไม่มีนะครับ ก็จะมีแค่แบบพวกทหารที่เก่งหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเหล่าซิธหรือว่าเจไดนั่นเองนะครับ เมื่อแข่งเสร็จแล้วครับให้ลองไปเช็คดูบริเวณด้านซ้ายล่างนะครับ ด้านซ้ายล่างเนี่ยมันก็จะมีแบบกล่องเกิงไง ได้จากรางวัลนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ก็สุ่มๆกันไปดูดิว่าได้อะไร บางทีก็เป็น skin หรือว่า emotion อะไรต่างๆ แบบนี้ด้วยนะครับ อืม ทีนี้พอแข่งๆเสร็จแล้วเนี่ยให้พยายามเช็คด้านล่างด้วยนะครับ บางทีเราก็จะได้กล่องมาเปิดกระปองอะไรเงี้ย ได้ปืนใหม่ได้ skin ใหม่อะไรก็ว่าไป แต่ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย ถ้าเกิดเราโหลดมาเนี่ยมันก็ได้ skin มาค่อนข้างเยอะแล้วนะ เพราะเกมมันเก่าแล้วอะ เออ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมรับรางวัลด้วยนะครับ ผ่านพงผ่าน quest เนี่ย quest ก็อยู่ด้านล่างนี้รับให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปแต่งตรงแต่งตัวล่ะเผื่อได้สกง skin มาเข้าไปที่ collection ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมชอบเล่น specialist มากใช่ไหมก็คลิกไปที่ specialist แล้วก็เลือก customize ได้เลย ก็จะมีให้ติดการ์ดเหมือนเดิมครับอ่ะอาวุธก็เลือกได้นะ ถ้าเกิดเรามีมากขึ้นนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็น progress bar ครับ เดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็จะได้รับปืนเพิ่มนั่นเองครับ แล้วก็จะมีstatus บอกเลยนะว่า โอ้โห อันไหนมันดียังไง cooling power คือ overheat ใช่ไหมยิงไปติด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 กันนะครับ มันต้องรอ reload อะไรเงี้ย ก็จะมี range นะครับ ก็คือระยะใช่ไหมครับ แล้วก็ความถี่ในการยิงนะครับ แล้วก็ damage นะครับ แล้วก็ยังมีการติดตั้ง mod ด้วยนะครับ ส่วน skin ต่างๆนะครับ ก็อยู่บริเวณนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะครับ เกมมันให้มาเยอะอยู่แล้วอะเราก็เลือกเข้าไปได้เลยครับ เนี่ยเห็นไหมเพียบเลย นอกจากนี้ยังมี emote ด้วยนะครับ คือจะเป็นพวก emotion นะเห็นไหมเออ แสดงท่าทางอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ตลกดี แล้วก็ยังมี Victory Pose ด้วยนะครับ ก็คือท่าชนะนั่นเองครับ เวลาชนะเนี่ยมันจะมี ห้า อันดับแรกขึ้นมาโชว์ให้ทุกคนเห็นนะครับ ก็ถ้าเกิดเราได้ ห้า อันดับแรกเนี่ย มันก็จะเป็นท่าที่เราโพสนี่เองครับ โอ้โห อย่างเท่ ส่วนต่อไปคืออันนี้ครับ ability detail นั่นเองครับ เอาไว้ดูรายละเอียดแล้วก็การที่เราติดตั้ง เพราะฉะนั้นตัวไหนที่เรายังไม่ได้เล่นเนี่ยเราก็ศึกษาไว้ก่อนได้นะ อย่างเช่นนะผมอยากจะเล่นท่านดาร์ธเวเดอร์มากเลย แต่ว่าไม่มีบุญได้เล่นครับ มีแต่คนเลือกนะครับ ผมก็เข้าไป customize ดูได้ แล้วก็ดู ability เห็นไหมครับ นี่มีขว้าง lightsaber ครับผม แล้วก็มีตัวของ Force Rage นะครับ อันนี้คือใช้ Force อะเนาะ แล้วก็มี choke ด้วยนะครับ บีบคอจากระยะไกลอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับมี Passive ด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นฝ่ายทั้งสองฝ่ายนะ เป็นฮีโร่ทั้งสองฝ่ายนะครับ จะมี Passive Ability ด้วย อย่างเช่น Darth Vader ก็คือ ยิ่งฆ่าศัตรูเนี่ยเลือดก็จะเด้งอะไรแบบนี้ครับ ก็ฆ่าปุ๊บเลือดเด้งฆ่าปุ๊บเลือดเด้งเลยครับ เมนูต่อไปเป็น Career นะครับ อันนี้ง่ายๆเหมือน quest อะจริงๆนะ เหมือน quest เลย ถ้าเกิดเราเข้าไปดูครับ มันจะมี quest แบบแบ่งตามประเภทอะ campaign arcade multiplayer เนี่ยผมผ่านไปสาม quest ใช่ไหมครับ ซึ่งแต่ละ quest เขาจะมีบอกว่าให้เราทำอะไร อย่างเช่นอย่างเงี้ยให้ค่า สองร้อยห้าสิบ คนจะได้ สองร้อยห้าสิบ เครดิตพูดง่ายๆนี่ก็คือจะเป็น quest นั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้มั้ง เล่นๆไปเหอะ เดี๋ยวค่าเยอะเดี๋ยวมันก็ผ่านเองหรอมั้ง ส่วนเมนูสุดท้ายเป็น option ครับ อันนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะ ใครอยากจะมาปรับเปลี่ยนปุ่มปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย อย่างเช่นช่วงแรกที่ผมมาเล่นนะ ผมไม่ถนัดเลย กด C นั่งอะไรเงี้ย ผมก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้เป็น Key Binding ตรงนี้ แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะเปลี่ยนปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรนะครับ ซึ่งมันเปลี่ยนได้ทั้งเป็นทหารพื้นราบนะครับ แล้วก็เอ่อ Star Fighter คือขับยานใช่ไหม แล้วก็พวก Vehicle หรือว่ายานพาหนะที่อยู่ภาคพื้นดินก็ปรับได้หมดเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศของเกมนี้ครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ยังพอมีเวลา Download นะครับ แล้ว Download ยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับสำหรับวิธีการ Download นะครับ ก็ท่านผู้ชมจะต้องมี Epic Game Store ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องมี Origin ด้วยไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ให้เรา install นะครับ เพราะว่ามันรับฟรีผ่านทางตัวของ Epic Game Store และก็รันเกมเนี่ยผ่านทางตัวของ Origin นะครับเผื่อใครไม่รู้จักทั้งสองตัว รู้จัก Steam ไหม ถ้าไม่รู้จักอีก อธิบายให้ฟังสั้นๆว่ามันเหมือนกับเป็นตลาดนะครับที่ขายเกมอ่ามันก็จะมีหลายยี่ห้อใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ก็คือจะมี Epic Game เนี่ย คือเขาแจกไอ้เกมเนี้ยฟรี โอเคไหม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจำเป็นจะต้องลงทั้ง สองตัวนะครับ เมื่อลงแล้วเนี่ยเราก็จะจำเป็นต้องสมัครด้วย แต่ Epic Game เนี่ยมันมีล็อกอินด้วย Facebook ครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วย ทั้ง สอง โปรแกรมทั้ง Origin แล้วก็ Epic Game เนี่ยมีภาษาไทยทั้งคู่นะครับ แนะนำว่าให้ไปทำการล็อกองล็อกอินสมัครอะไรให้เรียบร้อยก่อน เมื่อทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเข้ามาที่ตัวของ Epic Game ครับ เลื่อนลงมาดูด้านล่างนิดหนึ่งจะเจอ ให้ Download ฟรีนะครับ มีเวลาบอกนะครับ หมดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอน ห้าทุ่ม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็กดรับเกมได้เลยครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมีปรากฏขึ้นบริเวณด้านขวาล่างให้รับเกมครับ ซึ่งผมมารับมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่มีอะไรเนาะ เมื่อกดรับเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะดีดหน้าจอตรงนี้มา อันนี้ก็จะเป็นรายการเกมที่เรามีอยู่ในตัวของ Epic Games นั่นเองครับ เขาจะบอกว่าให้เรา install เราคลิกที่รูปได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่ารอแป๊บหนึ่งกำลังจะทำการติดตั้งผ่าน Origin เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราทำการติดตั้งครับ ซึ่งผมต้องบอกว่า step หรืออะไรพวกนี้อาจจะมีการแตกต่างจากผมเล็กน้อยนะ เนื่องจากผมเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้ว แนะนำให้ท่านผู้ชมอ่าน มันจะเขียนบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าท่านผู้ชมต้องทำอะไร บางคนเห็นแล้วไม่อยากอ่านอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็ช่วยไม่ได้จริงๆครับ พยายามอ่านนิดนึงครับ เขาบอกเราละเอียดแล้ว ว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง อ่านนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็ขอติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนกันแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วครับ เรื่องของการติดตั้งก็จะมีแค่นี้ และนี่ก็คือรีวิวฉบับคร่าวๆนะครับของเกม Star Wars Battlefront สอง นะครับ ก็ยังพอมีเวลาให้รับฟรีอยู่นะครับ ถ้าเกิดรับฟรีไม่ทันก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าชอบไหม ถ้าชอบซื้อมาเล่นก็ได้ครับ ชิวๆกันไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ